บักดา มันดื้อแต๊ๆ เว้ย เห็นหลังไวๆ แม่นหยังน้อ ปุ๊บปุ๊บโผล่ๆ อยู่เทิงพู้น หือ แม่นหยัง สังกะสีฮ้างสิบาดนั่น โอ้ย สังกะสีเก่านั่น โอ้ย พู้นน่ะ นั่น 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 เต๊อะ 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 ไสอยู่ไส เฮ้อ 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 นั่น นั่น อุ้ย เบิดแนวสีแล้วบ่ อุ้ย สิสีสังกะสีเก่าบ่ลูก สังกะสีฮ้าง อุ้ย ลงมาเถอะแม่ บาดทะยักจะกิน ลงมาลูก ลงมา จะแม่นเด่นบาดเสียว ลงมาลูก ลงมา เออ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้อ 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 นั่น นั่น โต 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 เล่นมายากล โต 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 มายากล โต โต พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ ยามหาง ย่างไปย่างมาพุ้นน่ะ หำเฟียดเบิด หำเฟียดเบิดพุ้นน่ะ ปะติโต ผู้บ่าว โอ้ย อยู่นี่แม่ก็เบิดอะ บ่เห็นหน้าบ่ดา มืดได้ดะ ฮะ ย่างมายากลได้บัดนี้ ย่างมายากลบัดนี้ ฮะ อะแก่งหาง แก่งหาง ดิกดิก อะแก่งหาง แก่งหาง ดิกดิก ห่วย ข้อยอยากเบิ่งหน้าเจ้าเด้ ข้อยบ่อยากเบิ่งหำเจ้าเด้ โย่ ทนย่างนำบ่เดี๋ยวนี้ อื้อ ไม่ มายากลหยังอยู่เนี่ย พุ้นน่ะ อื้อ พุ้นน่ะ เอาลงมา เออ ลงมา นั่นแหล้ว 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 ไปเล่นพุ้นกับโอเลี้ยงพุ้นไป พุ้น โอเลี้ยงอยู่พุ้น พุ้น พุ้น เขาม่วนเขาพุ้น พุ้น พุ้น เขาเล่นม่วนเขาพุ้น พุ้น แม่นแล้ว พุ้น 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 เขาเล่นกับสแลม เขาก็เล่นเป็นพุ้น ปัด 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 มึงไปดึงลงมาอีกแล้ว เฮ้อ ระวังนะลูกนะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วลูก ออกมาแล้ว เป็นไผออกมาพุ้น หน้าบ้านพุ้น ว้าย ว้าย เมียโบโบมาแล้วพุ้น ว้าย บักหล้า เมียโบโบมาแล้วพุ้น ว้าย บาดา พุ้นน่ะ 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 เฮ็ดจั่งใดลูก ฮะ หือ หือ โอ้ มานอนชมวิว มานอนดูอะไรครับ มานอนเกาไข่อยู่หน้าบ้านครับ มานอนชมวิวครับ นั่น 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 เฮ้อ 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 พุ้น ผู้เล่นม่วนก็เล่นม่วนๆ พุ้น หือ โอเลี้ยง มื้อนี้บ่ชวนกันไปไสบ่ โอเลี้ยง เต้อ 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 เอ้า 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 มาเบิ่งนี่ เอ้า มาเบิ่งหยังดำๆ ใส่กันกับสแลมนี่ แนมบ่เห็น เห็นแต่ในตา เอ้า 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 มันหยังล่ะบัดนี้ เอ้า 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 อันนี้ก็อยากเฮ็ดนำเขา เอ้า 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 เฮ็ดอีหยังล่ะบัดนี้ เอ้า เจ้าคันซะมาลูก หึ หึ จะไปหาเล่นคือเด็กน้อยเด้ลูกเอ้ย เจ้ามันเฒ่าแล้ว นั่น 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 หือ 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 น่ะ เฮ็ดหยังน้อ เจ้ามันเต่าได้ไปหาเฮ็ดจั่งซั้น เจ้านั่นอาวุโสแล้ว แค่นั่งแกว่งหางดิกๆ ก็พอละลูก เดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวมันจะหัก ยังบ่มีอะไหล่อยู่ นั่นแน่ นั่นแน่ รุ่นนี้บ่มีอะไหล่ต่อเด้ลูก หาซื้อบ่ได้เด้ลูก เอาแกว่งหางดิกๆ ก็พอลูก เอ้า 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 นั่น เอาแกว่งหาง แกว่งหางดิกๆ ลูก แม่นบ่ลูก ฮะ เสียงหมู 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 เสียงหมูอุดอุด เสียงหมูอุดอุด นั่น อูด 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 อูด